はじめまして。私は田中未来です。สวัสดีค่ะ ชื่อมิคุ ทานากะค่ะ ไม่ใช่ลูกครึ่งนะ แต่พ่อเป็นคนญี่ปุ่นเฉยๆ เกิดวันที่ 11 พฤษภาคม 2541 ค่ะ เลขประจำตัวปร39958 อยู่ชั้นม.5 ห้อง 9 ค่ะ ชื่อเล่นไม่มีค่ะ แม่บอกว่าขี้เกียจตั้งให้ เพื่อนๆก็เลยเรียกว่ามิคุไปเลย เพิ่งเข้ามาเรียนโรงเรียนปิ้นตอนม.4 ค่ะ ตอนนี้เรียนอยู่ศิลป์ญี่ปุ่นค่ะ ทำไมถึงเรียนภาษาญี่ปุ่นล่ะคะ ชอบภาษาญี่ปุ่นค่ะ ชอบทุกอย่างที่เป็นญี่ปุ่น แล้วก็อยากเป็นล่ามค่ะ เพราะว่าแม่ก็เป็นล่าม เห็นแล้วมันน่าสนุกดี ครูญี่ปุ่นน่ารักมาก สอนเข้าใจ ใครที่ไม่เข้าใจ ครูก็จะพยายามอธิบายเป็นภาษาไทยให้ฟังจนเข้าใจค่ะ ถือว่าใส่ใจเด็กทุกๆคนเลยค่ะ先生大好きですวิชาอื่นที่ชอบเรียนเหรอคะ ชอบภาษาอังกฤษค่ะ รู้สึกสนุก แถมคุณครูยังชอบเอาคำศัพท์ใหม่ๆ น่าสนใจมาสอนอยู่เรื่อยเลย ไม่เบื่อเลยค่ะ ถามว่ายากไหม ก็ยากอยู่นะ แต่ความสนุกมันอยู่ตรงเวลาได้ใช้มันนี่แหละ เขาว่ากันว่าถ้าพูดภาษาอังกฤษได้เนี่ย เหมือนมีเพื่อนอยู่ทั่วโลกเลย ตอนนี้ก็อยู่โรงเรียนปิ้นมาได้2 ปีแล้วค่ะ คนที่นี่ friendly มากเลย ตอนแรกก็กลัวนะว่าจะเข้ากับเพื่อนใหม่ไม่ได้ แต่พอมาวันแรกก็ได้เพื่อนใหม่เลย เขินจังเลย <laughs> เข้ากันได้ดีจนน่าตกใจเลยล่ะ ถ้าเจอนักเรียนปิ้นที่ไหนก็ทักได้นะ อีกอย่างที่นี่ก็กว้างมากเลย อยู่มา2 ปีแล้วแต่ยังเดินไม่ทั่วเลยค่ะ แถมยังมีกิจกรรมอยู่เยอะแยะเลยด้วย แทบจะมีทุกเทศกาลเลย แต่ที่ชอบที่สุดก็คงจะเป็นวัน Baccalaureate Sunday มั้งคะ งานวันแบ็คเป็นวันที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นลูกน้ำเงินขาวค่ะ เป็นวันที่จะได้ร่วมแสดงความยินดีกับรุ่นพี่ที่จบออกไปเพื่อทำตามความฝันของตัวเองในอนาคต เป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์และมีพลังมากเลยค่ะ เหมือนกับว่าได้ผ่านประสบการณ์ต่างๆมากมาย เพื่อก้าวเข้าสู่ความเป็นผู้ใหญ่อีกก้าวหนึ่งค่ะ โรงเรียนของเรายังมีเรื่องน่าสนใจ แล้วก็ความทรงจำดีๆให้ทุกคนอีกเยอะแยะเลย มาเป็นลูกน้ำเงินขาวด้วยกันนะ แล้วเจอกัน さようなら またね。